สรรพคุณของรางจืดรางจืดและเถาของรางจืดสามารถใช้รับประทานเป็นยาแก้ร้อนใน รางจืดมีสรรพคุณช่วยแก้ อาการกระหายน้ำ ใบและรากของรางจืดมีสรรพคุณใช้ปรุงเป็นยาถอนพิษไข้ได้ ใบรางจืดมีสรรพคุณเป็นยา พอกบาดแผล ช่วยรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพาเข้าป่าค่ะ ไปหา นี่นะคะเจตนาไปหาย่านางแต่เรามาเจอ รางจืดโดยบังเอิญนะคะนี่เข้าป่านะคะเครือเขาเถาเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยนะคะ นี่เถาเขาก็จะเลื้อยไปนะคะเลื้อยไปเลื้อยมาค่ะแล้วไปจับทำไมไปจับเขาออกจากกำแพงค่ะเขาก็เลยไปกำแพงนั่นแหละนะคะ นี่เขาก็ปีนไปเฮ็ดข้างให้ขึ้นบ่ขึ้นได้นั่ง ยิ่งคักนะคะ เฮ็ดข้างให้ขึ้นบ่ขึ้นค่ะข้างจะอยู่ซ้ายมือนะคะบ่ขึ้นค่ะนี่ดูเถาเขานะคะใบใหญ่มากนะคะใบเท่าฝ่ามือเลยนะทุกคน ซึ่งในปัจจุบันนะคะผู้คนที่รับสารพิษตกค้างในร่างกายก็เพิ่มสูงขึ้นถึง 45% นะคะโดยสารพิษเหล่านี้ ร่างกายต่างก็นะคะไม่ต้องการเพราะเมื่อเกิดการสะสมเข้าไปในร่างกายนะคะในปริมาณที่มากแล้วก็ต่อเนื่องนะคะก็อาจจะทำให้เป็นโรคต่างๆได้นะคะซึ่งในอนาคตอย่างเช่นโรคมะเร็งนะคะซึ่งแน่นอนว่าอัตราการเกิดโรคของ คนในยุคปัจจุบันนี้นะคะได้เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะโดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนะ แล้วยิ่งน่าเป็นห่วงนะคะสมุนไพรรางจืดนี้นะคะก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคุณนะคะในการขับสารพิษ ต่างๆนะคะออกจากร่างกายนะคะเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคในอนาคตได้นั่นเองนะคะสมุนไพรรางจืดถือว่าเป็นราชาแห่งการถอนพิษเลยนะคะเป็นสมุนไพรที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะรณรงค์ให้เกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปนะคะเลือกใช้เพื่อแก้พิษต่างๆเช่นพิษจากยาฆ่าแมลงยาเบื่อสารตะกั่วเราก็อื่นๆด้วยนะคะยิ่งเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ห่างจากโรงพยาบาลการจะนำส่งแพทย์เพื่อรับการรักษาอาจต้องใช้ระยะเวลานาน จนอาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้นะคะแต่ถ้ามีต้นรางจืดปลูกไว้แถวบ้านเราก็สามารถใช้รางจืดที่ ไม่แก่หรืออ่อนมากเกินไปนะคะ หรือใช้รากที่มีอายุ1ปีขึ้นไปนะขนาดปริมาณเท่านิ้วชี้นะคะเพื่อรักษาบรรเทาอาการของพิษเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะก่อนที่จะนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลนะคะโดย ส่วนที่นำมาใช้เป็นยานั้นก็เนี่ยได้แก่ใบรากแล้วก็เถาสดนะคะนี่เถาสดแล้วเถาเขาใหญ่มากเลยนะคะใบเขาใหญ่มากก็มีทั้งแก่จัดอ่อนแล้วก็ เฮิมๆเนี่ยพ่อเฮิมๆนี่แหละ <laughs> อหย่างคือพ่อเฮิมๆก็จะมีขนาด แก่จัดนะขนาดอ่อนเนี่ยค่ะเพิ่งแตกใบแล้วก็ขนาดกลางนะคะเราจะใช้ขนาดกลางกันนะคะอยู่ประมาณนั่นแหละนี่เห็นไหมเถาเขาเนี่ย ใหญ่มากค่ะ ก็ทำค้างให้ขึ้นเขาก็ไม่ยอมขึ้นนะเนี่ย นะเราก็ไปตามนั่นเห็นเถาเขาไหมคะเถาเขา ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะใบเขาก็ใหญ่ด้วยค่ะเราก็ไปนั่ง สะออนอยู่เนี่ยค่ะ เราก็ไปนั่งสะออนอยู่นะเนี่ย สะออนอะไรก็เราก็ไปนั่ง สะออน นะความใหญ่เนี่ยสะออนใบเนี่ยที่เขามีความ ใหญ่ มากๆเลยทีเดียวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะรางจืดก็เป็นพืชสมุนไพรที่อยู่ใน วงเหงือกปลาหมอด้วยนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายชื่อนะขึ้นอยู่กับท้องถิ่นต่างๆนะคะที่คนไทยแต่ละพื้นที่นะจะเรียกขานกันนะคะกำลังช้างเผือกอย่างเงี้ยนะ ขอบชะนางอย่างเงี้ยนะคะ เครือเขาเขียวเนี่ยยาเขียวเนี่ยค่ะ น้ำแน่เนี่ยรากเย็นดูเบาทิศพูดน้ำนองนะ แล้วก็ย่ำแย่ ย่ำแย่ย่ำแย่แอดแออะไรประมาณนี้แหละนะคะเพชรบูรณ์นะเนาะลักษณะทางพฤกษาศาสตร์ก็รางจืดเป็น ไม้เถาเนื้อแข็งนะคะมีใบเดี่ยวนี่ใบเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคนนะคะรูปขอบใบ หรือรูปไข่กว้าง 4-7 เซนติเมตรยาว 8-14 เซนติเมตรขอบใบเว้าเล็กเนี่ยค่ะ ช่องดอกออกที่ปลายกิ่งอันนี้ต้นนี้เขายังไม่มีดอกนะคะนี่จะเป็นแก่จัดมากเลย กลีบดอกสีม่วงนะคะแกม เงินนะแล้วก็นะคะใบประดับสีเขียว ปะสีน้ำตาลแดงนะคะผลใบแห้งแตกได้นะคะสารสำคัญในรางจืดนะคะสารสำคัญที่พบในรางจืดก็ประกอบด้วยกลุ่ม โพลีฟีนอลนะคะ แล้วก็กลุ่ม ฟลาโวนอยด์นะคะสารหนูประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเป็นสารสำคัญในรางจืดที่สามารถยับยั้งพิษของสารหนู พืชสมุนไพรประเภทนี้ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายตั้งแต่ใบจรดรากโดยสามารถแก้อาการที่เกิดจากพิษต่างๆเหล่านี้ได้นะคะได้แก่ พิษยาเบื่อ ยาสั่ง ยาฆ่าแมลง พืชพิษ เห็ดพิษ พิษสุรา แล้วก็ยาเสพติดค่ะ พิษงู แมลงป่องเสียนะคะ ตะขาบใส่แบบประมาณ7ใบนะคะ คุณสมบัติทาง เภสัชวิทยาของรางจืดนะคะ มีฤทธิ์ต้านพิษ ยากำจัด ศัตรูพืชจังซี่นะคะแล้วก็มีฤทธิ์ต้านพิษจากสัตว์นะคะสรุปแล้วเขาค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติที่ ถือว่าน่าปลูกไว้เลยนะคะใช้แค่ประมาณสัก นะ7ใบนะคะเราก็เพิ่งเห็นต้นเขาเถาเขาเหมือนกันนะคะแต่ก่อนนี้ก็จะมีแต่นะคะ เอาให้พี่เขาเก็บมาให้นะคะตอนนี้เข้าป่าไปนะคะแล้วเราก็ไปเห็นค่ะ ว่านะข้างบ้านนี่ดูใบเขาเสีย ใบเขาใหญ่มากนะคะแก้ท้องร่วงได้ด้วยสรรพคุณตามตำรายาไทยนะแก้ท้องร่วงได้ด้วยนะ ใบก็ใช้ต้มดื่มขณะอุ่นหรือคั้นดื่มเนี่ย หรือแปรรูปเป็น ชาชงดื่มเพื่อการล้างพิษในร่างกายนะคะรากก็ใช้รากที่มีอายุ1ปีขึ้นไปนะคะมียอดอ่อนด้วยสรรพคุณการดูดซับพิษของรางจืดนะคะ ต้านพิษนะคะสารกำจัดศัตรูพืชต่างๆนานานะคะช่วยลดพิษของตะกั่วช่วยรักษาผู้ป่วย ติดยาเมาสุราประมาณนี้ช่วยรักษาพิษสุราเรื้อรังประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาโรคผิวหนังนะคะต้านพิษจาก แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะมีฤทธิ์ลดความดันโลหิตด้วยนะคะแล้วก็มีลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะมีฤทธิ์แก้อักเสบนะข้อแนะนำในการใช้รางจืดสำหรับรางพิษก็ติดต่อกัน7ใบก็กินติดต่อกันอาทิตย์หนึ่งนะคะหรือว่า10วันแล้วก็หยุดไปนะคะเดือนหน้ามากินก็ได้นะคะไม่ได้อะไรมากมายนะคะก็ดูว่านะคะเรากินแค่ไหนเหมาะกับร่างกายของเรานะคะถ้าเรากินแล้วนะคะเรามีอาการผิดปกติก็ควรที่จะ ไม่หยุดรับประทานทันทีนะคะกรณียาชงรับประทานก็ 2-3 กรัมนะทุกคนนะคะรากก็1ปีขึ้นไปนะคะนี่คือสรรพคุณจากรางจืดนะคะหยิบมาให้รับฟังนะ